อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการปรุงสุขเช็คอิน รายการที่พาทุกท่านนะครับ ไปปรุงสุขกับอาหารเมนูเพื่อสุขภาพที่อร่อยง่าย
จัดอาหาร
และได้แรงบันดาลใจครับ
จานสวย มอบให้คนที่รัก อาหารไม่ยากนะ อยากทานใช่ไหมล่ะ หยิบของหาง่ายในครัว สมุนไพรที่ปลูกในรั้ว
ครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่ร้านคาปูโยดานะฮะมาเช็คอินที่นี่นะฮะกับอาหารดีๆสุขภาพ และวันนี้ก็ขอนำเสนอเมนูที่เรียกว่า super clean อีกหนึ่งเมนูนะฮะอ่าเป็นเมนูสำหรับคนที่รักแซลมอนเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเมนูในวันนี้นะก็คือซีซ่าสลัดแซลมอนรมควันนั่นเองนะฮะวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับท่านผู้ชมอ๋อผมต้องบอกท่านผู้ชมนี่ครับ วัตถุดิบนะครับมะนาว พาร์เมซานชีส croutons ผักชีฝรั่งสับ น้ำสลัด มายองเนส เม็ด caper สับ แอนโชวี เกลือพริกไทย แซลมอนรมควัน ผักสลัดแนะนำให้เลือกผักออร์แกนิก หรือผักปลอดสารพิษของโครงการหลวงนะครับ วิธีทำง่ายมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยการจัดวางผักสลัดต่างๆ ลงไปบนจาน จากนั้นใส่แซลมอนรมควันลงไปจัดวางให้สวย โรยด้วย crouton crouton คือขนมปังที่คลุกน้ำมันมะกอกแล้วนำไปอบ แล้วราดน้ำสลัด พาร์เมซานชีส
ของหาง่ายในครัว
ผักชีสับ
สมุนไพรที่ปลูกในรั้ว ลงมือ
แล้ววางมะนาวลงไป ปิดท้ายด้วยขนมปังกรอบ จัดวางลงบนจาน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนู ซีซ่าสลัดแซลมอนรมควัน
และเอา
สีสันน่าทานจนแทบอดใจไม่ไหวเลยทีเดียว
ดีต่อร่างกายมากมายเท่าไหร่
สำหรับเมนูนี้นะฮะถ้าเกิดได้ผักสดๆกรอบๆหวานๆกับแซลมอนรมควันที่เรียกว่ากลิ่นแซลมอนขึ้นจมูกโอ้โหเรียกได้ว่าอร่อยและได้ดีกับสุขภาพมากครับอินชาอัลลอฮ์ครับเหมือนเดิมครับสำหรับเมนูนี้ถ้าเกิดทำแล้วอย่าลืมแบ่งปันให้กับคนที่คุณรักและเพื่อนบ้านที่น่ารักของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการปรุงสุขเช็คอินของเราก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะครับผมไว้พรุ่งนี้มีเมนูอะไรอย่าลืมติดตามชมนะครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
จานสวย พร้อมครอบครัวที่รัก หอมอร่อยยิ่งนะ เพราะจานนี้ปรุงสุก